Qua questo
ก็จะเป็นทีมของคุณลุงลงมาแล้วนะคะ เตรียมพร้อมวันนี้ก็จะเป็นคณะกรรมการนะคะ กรรมการตัดสินดูว่า นี่นะคะ
So the second call for team number thirteen, Dukla Slovakia.
ทีมของคุณลุงนะคะ
Second call for team number thirteen, Dukla Slovakia. And also second call for team number twenty-one, Italia season two.
โอ้ มาโก้นะคะ
Second call for Italy season two.
นี่ก็ มาจากเยอรมันแต่อยู่ในทีมกับของคุณลุงค่ะ นี่ก็เป็นพ่อใหญ่นะคะ
Svizzera.
พ่อใหญ่เฟรดดี้นะคะ พ่อใหญ่ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้วนะคะ มาแล้วค่ะเอาอย่าง คุณลุง ไม่ได้ไม่ได้ โอ้
forty-four, Season Swiss Skydive one.
มาแล้ว โอ้
First call for team number forty-four, Season Swiss Skydive one.
มาแล้วโตมา ก็อยู่ในทีมของคุณลุงเหมือน กันนะคะ
And also first call for team number twenty-three, Qatar one. First call for Qatar one.
ลมแรงค่ะ ทุกคนเชื่อไหมคะว่ามาด้วยความเร็วนะ แต่ว่าเขาก็ชะลอได้ เก่งจริงๆเนาะ จับภาพให้ดูนะคะ นี่ สวยงาม ผู้หญิงนะคะ คนนี้เป็นผู้หญิงค่ะ เป็นผู้หญิงค่ะ นี่ก็ผู้หญิงเหมือนกันค่ะ กำลังจะลงมา กำลังจะลงมานี่ค่ะ ผู้หญิงนะคะ โอ้สวยงามค่ะ อาผู้ชาย <laughs> ไม่ใช่ผู้หญิง โทษทีโทษ ปลิวริบลิ่วริบลิ่วนะคะลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่ข้างบนนู่นหาทางมา มาเร็วมากนะคะ มาด้วยความเร็วมากนะคะ ทุกคน นี่เป็นผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงนะคะ นี่เป็นผู้หญิง มา อายุหกสิบเจ็ดปีนะคะสำหรับมาดามคนนี้นะคะ โอเคค่ะ สวยงามมากนะคะ ร่อนลงมาเลยจ้า บรรยากาศสวยค่ะ ให้ภาพบรรยายนะคะ ทุกคนจ๋า ให้ภาพบรรยายนะคะ ดูลงมาสวยมากเลย เอาคลิปมาให้ดูกันยาวๆเลยนะคะ วู้วู้วู้ คนสุดท้ายของทีมนะคะ คนสุดท้ายของทีมนะคะบาบาร่านะคะบาบาร่า บาบาร่านะคะ Zero two.